โอกาสแห่งรักที่คุณเฝ้ารอคอยมาเนิ่นนานกำลังเดินทางมาถึงแล้วในวันที่ 25 กันยายน 2025 วันที่จักรวาลเปิดประตูให้หัวใจคุณได้พบกับพลังงานใหม่ วันที่ความบังเอิญจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นสัญญาณที่บอกคุณอย่างชัดเจนว่าความรักครั้งใหญ่นี้ได้ถูกขีดเขียนเอาไว้บนเส้นทางชีวิตคุณตั้งแต่ต้น เพียงแต่รอเวลาที่เหมาะสมในการปรากฏตัว และวันนี้คือวันนั้น จักรวาลไม่เคยปล่อยให้หัวใจที่ซื่อสัตย์และจริงใจต้องรอเก้อ หากคุณเคยผ่านความผิดหวัง ผ่านการรอคอยที่ยาวนาน หรือแม้แต่เคยปิดประตูหัวใจเพราะไม่อยากเจ็บอีก วันที่ 25 กันยายนนี้คือวันที่คุณควรเปิดใจอีกครั้ง เพราะพลังงานใหม่กำลังหมุนเวียนเข้ามา พลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ ที่จะทำให้คุณได้เห็นว่าความรักแท้นั้นไม่เคยจากคุณไปไหนเลย เพียงแค่รอเวลาให้ทุกอย่างตรงกัน คุณอาจจะเริ่มสังเกตสัญญาณบางอย่าง คนบางคนจะเดินเข้ามาในชีวิตโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว สายตาที่สบกันเพียงแค่ครั้งเดียวก็ทำให้คุณรู้สึกถึงความคุ้นเคย การสนทนาสั้นๆก็กลับกลายเป็นการเชื่อมโยงลึกซึ้งเกินกว่าจะอธิบาย และนี่แหละคือพลังงานของจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่าความรักครั้งใหญ่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่ถูกลิขิตไว้แล้ว อย่าปล่อยให้ความกลัวจากอดีตมาปิดกั้นโอกาสใหม่ เพราะทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่ได้มาเพื่อลงโทษคุณ แต่มาเพื่อสอนให้คุณเติบโต เพื่อให้หัวใจคุณพร้อมรับความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในวันนี้คุณจึงต้องเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการพาคุณไปสู่รักแท้ที่กำลังจะปรากฏ ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นคำตอบที่จักรวาลกำลังบอกคุณ เป็นสัญญาณที่ชี้ให้เห็นว่าเส้นทางความรักกำลังเปิดขึ้นต่อหน้าคุณแล้ว เหลือเพียงแค่คุณจะเลือกก้าวเดินออกไปอย่างกล้าหาญหรือไม่ เพราะความรักแท้ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง มันจะมาในเวลาที่ใช่ และสำหรับคุณเวลานั้นคือวันนี้เมื่อคุณก้าวเข้าสู่วันที่ 25 กันยายน 2025 จงรู้ไว้ว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่วันธรรมดา แต่เป็นวันพลังงานแห่งจักรวาลที่กำลังหมุนเปลี่ยนเส้นทางหัวใจของคุณ วันที่ความบังเอิญทุกสิ่งจะกลายเป็นจุดเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง วันที่ความรักที่คุณเฝ้ารอมานานจะเริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะในรูปแบบของคนใหม่ที่เดินเข้ามา หรือแม้กระทั่งคนเก่าที่กลับมาพร้อมพลังงานที่เปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือหัวใจของคุณกำลังจะได้สัมผัสกับพลังงานรักแท้ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ในช่วงเวลานี้ คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณแปลกๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการพบเจอใครบางคนบ่อยเกินกว่าจะเรียกว่าบังเอิญ การได้รับข้อความหรือการพบเจอเหตุการณ์เล็กๆที่ทำให้คุณนึกถึงความรักอย่างไม่ตั้งใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการส่งสัญญาณจากจักรวาล เพื่อบอกว่าความรักครั้งใหญ่นั้นได้เดินทางมาใกล้เต็มทีแล้ว และคุณควรเตรียมใจที่จะต้อนรับมัน อย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบของอีกฝ่าย แต่เกิดจากการที่คุณและเขาเติมเต็มซึ่งกันและกัน คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะไม่ใช่คนที่คุณฝันถึงมาตลอด แต่เขาหรือเธอจะเป็นคนที่ทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมความรักครั้งก่อนๆถึงไม่สำเร็จ เพราะจักรวาลกำลังนำพาคุณมาสู่คนที่ใช่จริงๆในเวลานี้ ลองเปิดใจให้กว้างและปล่อยให้พลังงานไหลเวียน เพราะถ้าคุณยังยึดติดกับอดีต คุณจะไม่สามารถก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ได้ ความรักครั้งใหม่นี้ไม่ต้องการให้คุณสมบูรณ์ ไม่ต้องการให้คุณเปลี่ยนตัวเองเป็นใครอีกคน แต่มันต้องการเพียงให้คุณเป็นคุณ ในแบบที่คุณเป็น และเมื่อคุณกล้าเปิดใจคุณจะได้เห็นว่าคนที่จักรวาลส่งมาให้นั้น พร้อมจะรักคุณในทุกๆด้านที่คุณเป็น หากคุณกำลังเฝ้ารอใครสักคน นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอเขา หรือหากคุณเคยเสียใจจนไม่กล้าเปิดรับความรักอีกครั้ง นี่คือสัญญาณที่บอกว่าถึงเวลาที่คุณควรจะลองอีกครั้ง เพราะหัวใจที่เคยเจ็บปวดกำลังจะได้ชื่นชมกับความอบอุ่นอีกครั้ง และครั้งนี้จะไม่เหมือนที่ผ่านมา เพราะจักรวาลได้เตรียมเส้นทางใหม่ไว้แล้ว และที่สำคัญ การที่คุณได้ดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยแม้แต่น้อย เพราะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไร้เหตุผล คุณถูกดึงดูดมาเจอกับข้อความนี้ เพื่อให้หัวใจของคุณรู้ว่ารักครั้งใหญ่กำลังจะเดินเข้ามาในชีวิตจริงๆ และเมื่อคุณพร้อมที่จะยอมรับ คุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่งดงามที่สุดในเส้นทางความรักของคุณความรัก คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล มันสามารถเยียวยาบาดแผลที่ลึกที่สุด สามารถทำให้ความมืดมิดในหัวใจค่อยๆสว่างขึ้น และสามารถทำให้คนที่เคยสิ้นหวังกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วันที่ 25 กันยายน 2025 นี้ จักรวาลกำลังจะนำพลังงานนั้นมาสู่คุณ ความรักที่คุณเคยฝันถึง ความรักที่คุณเคยเฝ้ารอ จะไม่ใช่เพียงความฝันอีกต่อไป แต่มันกำลังจะกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ ในช่วงเวลานี้สิ่งสำคัญที่สุดคือหัวใจของคุณต้องพร้อม เพราะแม้จักรวาลจะส่งสัญญาณ ส่งคนที่ใช่มาใกล้คุณ หากคุณยังปิดกั้น หากคุณยังยึดติดกับอดีต คุณอาจมองไม่เห็นโอกาสที่ยืนอยู่ตรงหน้า ความรักครั้งใหม่นี้ไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการความจริงใจ ต้องการหัวใจที่พร้อมจะเรียนรู้ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าโดยไม่กลัวความผิดพลาด ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินไปบนเส้นทางที่มืดมิด แต่แล้วอยู่ๆแสงสว่างก็ค่อยๆปรากฏขึ้น แสงนั้นคือสัญญาณของความรัก คือพลังงานที่กำลังชี้ทางให้คุณเดินไปสู่ความสุข คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เพราะทุกย่างก้าวล้วนมีความหมาย และในที่สุดคุณก็จะเดินไปถึงจุดที่มีใครบางคนยืนรออยู่ คนที่จักรวาลเลือกมาแล้วว่าเหมาะสมกับหัวใจของคุณ ในวันที่พลังงานจักรวาลเปิดเส้นทางนี้ คุณอาจพบว่าการสื่อสารกับบางคนกลายเป็นเรื่องง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ การสบตาเพียงครั้งเดียวก็ทำให้รู้สึกถึงความคุ้นเคย การได้ยินเสียงหัวเราะก็ทำให้หัวใจคุณอบอุ่น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณว่าเส้นทางรักแท้กำลังเริ่มต้นขึ้นจริงๆ และสิ่งที่คุณต้องทำมีเพียงแค่เชื่อ ยอมรับ และก้าวเดินไปพร้อมกับโอกาสที่มาถึง อย่าลืมว่าความรักไม่ใช่การแข่งขัน ไม่ใช่การแย่งชิง แต่คือการแบ่งปัน คือการเติมเต็ม และคือการสร้างพลังงานที่งดงามร่วมกัน เมื่อคุณพบคนคนนั้น คุณจะรู้สึกว่าโลกทั้งใบสงบลง คุณไม่จำเป็นต้องพยายามมากเกินไป เพราะทุกอย่างจะไหลลื่นไปเองตามธรรมชาติ และนี่แหละคือความมหัศจรรย์ของรักแท้ที่จักรวาลส่งมาให้ และหากคุณกำลังนั่งฟังข้อความนี้อยู่ โปรดรับรู้เถอะว่าคุณไม่ใช่คนที่หลงทาง คุณไม่ใช่คนที่โชคร้าย แต่คุณคือคนที่ถูกเลือก ถูกกำหนดให้เจอกับความรักครั้งใหญ่ในชีวิต และการที่คุณมาถึงตรงนี้ มันคือเครื่องยืนยันว่าเส้นทางหัวใจของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อจักรวาลส่งพลังงานแห่งความรักมาสู่คุณ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือการเปิดใจ เพราะหัวใจที่ปิดตายจะไม่สามารถรับรู้ถึงสัญญาณเหล่านี้ได้เลย ความรักไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการพบกันครึ่งทางระหว่างสิ่งที่ฟ้าได้ลิขิตไว้ กับความพร้อมของหัวใจคุณที่จะยอมรับมัน วันที่ 25 กันยายน 2025 จึงเป็นวันพิเศษ วันที่พลังงานใหม่กำลังเคลื่อนเข้าสู่สนามพลังของคุณ วันที่ความรักครั้งใหญ่จะปรากฏตัวอย่างชัดเจนที่สุด คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆรอบตัว คนบางคนที่ไม่เคยใส่ใจคุณอาจเริ่มแสดงออก หรือคุณอาจได้พบใครบางคนโดยบังเอิญแต่กลับรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน บางครั้งเป็นแค่รอยยิ้มที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง บางครั้งเป็นคำพูดธรรมดาแต่กลับสะกิดความรู้สึกบางอย่างในใจ สิ่งเหล่านี้คือการสื่อสารของจักรวาล ที่กำลังบอกว่าเส้นทางรักแท้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ความรักที่กำลังจะมาถึงนี้ จะไม่ใช่แค่ความหลงใหลชั่วคราว แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่หยั่งรากลึก เป็นรักที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความอบอุ่น คนคนนี้อาจไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่อยู่กับเขาแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องแกล้งเป็นใคร ไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีตลอดเวลา เพราะเขาจะยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็น และนี่คือสิ่งที่แตกต่างจากความรักที่ผ่านมา ทุกความเจ็บปวดที่คุณเคยผ่าน ทุกหยดน้ำตาที่เคยไหล ไม่ได้สูญเปล่าเลย เพราะมันคือบทเรียนที่จักรวาลใช้เพื่อหล่อหลอมคุณ เพื่อเตรียมหัวใจให้พร้อมสำหรับความรักครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง หากไม่มีความเจ็บปวดในอดีต คุณอาจไม่เข้าใจคุณค่าของความรักที่แท้จริง แต่เพราะคุณผ่านมันมาแล้ว วันนี้คุณจึงพร้อมจะรับมันอย่างลึกซึ้งกว่าเดิม อย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้มาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในชีวิตคุณ แต่มาเพื่อแบ่งปันความสุขที่คุณมีอยู่แล้ว ดังนั้นคุณควรเริ่มจากการรักตัวเอง ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง และเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน เมื่อคุณส่องประกายจากภายใน คนที่ใช่ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดกันด้วยแรงที่มองไม่เห็น วันที่ 25 กันยายน 2025 เป็นเหมือนสัญญาณปลุกให้คุณตื่นจากการรอคอย ตื่นจากความกลัว และก้าวเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ จักรวาลกำลังบอกคุณว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะวางอดีตลง และปล่อยให้พลังงานรักแท้หลั่งไหลเข้าสู่หัวใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ความรักครั้งใหญ่นี้กำลังเคลื่อนเข้ามาหาคุณอย่างเงียบๆ และเมื่อคุณเปิดใจ คุณจะสัมผัสมันได้ชัดเจน และจำไว้ว่าการที่คุณได้มาฟังข้อความนี้ในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย เพราะทุกการพบเจอ ทุกคำพูดที่ผ่านหูล้วนมีความหมาย การที่คุณอยู่ตรงนี้ คือการยืนยันว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเดินสู่เส้นทางรักแท้ และจักรวาลกำลังยืนยันกับคุณว่าความรักครั้งใหญ่นี้จะเป็นจริงในไม่ช้าทุกครั้งที่จักรวาลส่งสัญญาณ มันไม่เคยมาแบบตรงไปตรงมา แต่มักแฝงอยู่ในรายละเอียดเล็กๆที่ถ้าเราใจร้อนหรือมองข้าม เราอาจพลาดโอกาสสำคัญนั้นไป ความรักครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 25 กันยายน 2025 ก็เช่นเดียวกัน มันอาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นการพบใครบางคนในที่ที่คุณไม่คิดว่าจะได้พบ การบังเอิญได้ยินชื่อซ้ำๆจนหัวใจสะดุด หรือแม้กระทั่งการที่คุณฝันถึงใครบางคน โดยไม่รู้จักเขามาก่อน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการเชื่อมต่อพลังงาน ที่บอกว่ามีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นกับหัวใจของคุณ คุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นวันนี้ ทำไมจักรวาลถึงเลือกวันที่ 25 กันยายน คำตอบคือทุกสิ่งบนโลกนี้เคลื่อนไหวตามจังหวะของพลังงาน เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งในเวลาที่เหมาะสม วันที่ 25 กันยายน คือวันที่พลังงานแห่งความรัก การเริ่มต้นใหม่ และการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกำลังพุ่งสูงขึ้น มันคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับหัวใจคุณที่จะเปิดประตูรับใครบางคนเข้ามา และไม่ใช่ใครก็ได้ แต่เป็นใครคนนั้นที่คุณรอมานาน ลองทบทวนดูสิ ในช่วงที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยปฏิเสธใครบางคน อาจเคยปล่อยโอกาสบางอย่างไป หรือแม้กระทั่งเคยปิดใจเพราะกลัวจะเจ็บอีก แต่พลังงานครั้งใหม่นี้กำลังบอกว่าถึงเวลาที่คุณไม่ต้องวิ่งหนีแล้ว เพราะรักแท้จะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดแบบเดิมอีก มันจะทำให้คุณเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการยืนอยู่ข้างกัน การประคองกันและกันในวันที่ชีวิตไม่สมบูรณ์ และการยิ้มไปด้วยกันในวันที่โลกอบอุ่น ความรักครั้งใหม่นี้จะสอนให้คุณรู้จักคำว่าบ้านในอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ใช่เพียงสถานที่ แต่คือหัวใจของอีกฝ่าย ที่คุณสามารถกลับไปพักได้เสมอ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าจะล้มเหลวเพียงใด การได้เห็นหน้าเขา การได้ยินเสียงเขา จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังโอบกอดคุณ และนี่คือสิ่งที่จักรวาลตั้งใจจะมอบให้คุณ หลังจากที่คุณรอคอยมานานแสนนาน อย่าลืมว่าความรักไม่ใช่เรื่องของเวลาเพียงอย่างเดียว แต่คือการเตรียมตัวของคุณในวันนี้ หากคุณยังแบกอดีตไว้ หากคุณยังไม่ให้อภัยตัวเอง คุณอาจปิดกั้นพลังงานใหม่นี้โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นจงปล่อยวาง ให้อภัย และยอมรับว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาเกิดขึ้น เพื่อพาคุณมาสู่วันนี้ วันที่หัวใจจะได้พบเส้นทางใหม่ วันที่จักรวาลกำลังจับมือคุณ และพาเดินไปสู่รักแท้ และเมื่อคุณฟังข้อความนี้จนถึงตอนนี้ โปรดรู้ไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอคำพูดเหล่านี้ เพราะจักรวาลกำลังใช้สื่อทุกทางเพื่อสื่อสารกับคุณ เพื่อย้ำกับคุณว่าความรักครั้งใหญ่อยู่ใกล้คุณแล้วจริงๆ เพียงแค่คุณกล้าที่จะยอมรับมัน คุณก็จะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดของหัวใจของมนุษย์ทุกคน ล้วนแล้วแต่โหยหาความรัก บางครั้งเราอาจคิดว่าเราต้องไขว่คว้า เราต้องวิ่งไล่ตาม แต่แท้จริงแล้วความรักไม่เคยวิ่งหนีเราไปไหนเลย มันเพียงรอจังหวะที่ถูกต้อง วันที่จักรวาลจัดเรียงพลังงานได้ลงตัว วันที่คุณพร้อมและเขาพร้อม แล้วเส้นทางของคุณทั้งคู่ก็จะตัดกันอย่างสวยงาม และวันที่ 25 กันยายน 2025 นั้น ก็คือหนึ่งในวันพิเศษที่สุด ที่เส้นทางของคุณอาจกำลังถูกนำไปเชื่อมกับใครบางคนที่มีความหมายที่สุดในชีวิต หลายคนอาจสงสัยว่าความรักที่รอคอยจะมาในรูปแบบไหน บางทีอาจมาในรูปแบบของคนใหม่ที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่กลับทำให้หัวใจคุณสั่นสะเทือนตั้งแต่แรกพบ หรืออาจเป็นใครบางคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้ว แต่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะมีความสำคัญกับชีวิตคุณขนาดนี้ และเมื่อพลังงานหมุนเวียนถึงจังหวะที่ถูกต้อง คุณจะเห็นเขาในมุมใหม่ และหัวใจคุณจะบอกเองว่านี่แหละคือคำตอบที่คุณรอมานาน จักรวาลไม่ได้ทำงานผ่านตรรกะที่เรามองเห็นได้ง่ายๆ แต่มันทำงานผ่านพลังงาน ผ่านความรู้สึก ผ่านสัญญาณที่บางครั้งคุณไม่สามารถอธิบายได้ เช่นการที่คุณบังเอิญเจอใครสักคนบ่อยเกินไป การที่คุณคิดถึงใครบางคนโดยไม่มีเหตุผล หรือแม้แต่การที่ความฝันของคุณสะท้อนภาพคนคนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งเหล่านี้คือการซิงโครไนซ์ระหว่างคุณกับเส้นทางรักที่จักรวาลเตรียมไว้ และเมื่อความรักครั้งใหญ่มาถึง มันจะไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกหวั่นไหวชั่วครู่ แต่จะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคง ทำให้คุณเชื่อในตัวเองมากขึ้น และทำให้คุณกล้าที่จะสร้างอนาคต เพราะรักแท้ไม่ได้ทำให้คุณสูญเสียตัวตน แต่ทำให้คุณเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ คนที่จักรวาลส่งมาให้คุณในครั้งนี้ จะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงคุณ แต่จะยืนอยู่ข้างๆและเติบโตไปพร้อมกับคุณ หากคุณมองย้อนกลับไป ทุกการจากลา ทุกความผิดหวัง มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณ แต่เกิดขึ้นเพื่อสอนให้คุณรู้จักแยกแยะ เพื่อให้คุณเห็นความแตกต่างระหว่างความรักที่แท้จริงกับความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม ถ้าไม่มีอดีตเหล่านั้น คุณอาจไม่เห็นคุณค่าของรักแท้ที่จะปรากฏในวันนี้ เพราะฉะนั้นแทนที่จะโทษโชคชะตา จงขอบคุณทุกการเดินทางที่พาคุณมาถึงจุดนี้ และที่สำคัญ การที่คุณนั่งฟังข้อความนี้จนถึงตรงนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่คือการยืนยันว่าคุณกำลังอยู่ในจังหวะที่ถูกต้องแล้ว จักรวาลกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อพาคุณไปพบกับความรักครั้งใหญ่ และหัวใจของคุณเองก็กำลังเตรียมพร้อมที่จะยอมรับมัน เพียงคุณเลือกที่จะเปิดใจ เพียงคุณกล้าที่จะเชื่อ ความรักครั้งนี้ก็จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนความรักที่แท้จริง ไม่ได้มาเพียงเพื่อทำให้คุณหัวใจเต้นแรงในช่วงแรก แต่มันมาเพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตทั้งชีวิตของคุณ วันที่ 25 กันยายน 2025 จึงไม่ใช่เพียงวันที่ตัวเลขบนปฏิทินขยับไปข้างหน้า แต่เป็นวันที่เส้นพลังงานแห่งจักรวาลบรรจบกัน เป็นวันที่คลื่นพลังความรักสูงที่สุดกำลังเคลื่อนเข้าสู่สนามชีวิตของคุณ ทำให้หัวใจคุณเปิดกว้าง และพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องราวของหัวใจบางครั้งความรักจะมาถึงในช่วงเวลาที่คุณไม่ทันตั้งตัว ตอนที่คุณไม่คิดว่าตัวเองจะพร้อม แต่แท้จริงแล้วจักรวาลรู้ว่าเวลานี้แหละคือเวลาที่ดีที่สุด เพราะเมื่อคุณผ่านการเรียนรู้ ผ่านความเจ็บปวด ผ่านการรอคอย คุณจะรู้จักความรักมากกว่าที่เคย คุณจะไม่มองมันเพียงผิวเผิน แต่จะสัมผัสถึงความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น และเมื่อรักแท้ก้าวเข้ามา คุณจะรู้ทันทีว่ามันแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาจงสังเกตหัวใจของตัวเองให้ดี เพราะหัวใจจะไม่โกหก มันจะสั่นสะเทือนทุกครั้งที่เจอสัญญาณของคนที่ใช่ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนคุยกับเขาแล้วสบายใจ เหมือนไม่ต้องฝืนอะไรเลย คุณอาจจะยิ้มได้ทั้งวันเพียงเพราะข้อความสั้นๆที่ได้รับ หรือเพียงเพราะได้ยินชื่อของเขา สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือพลังงานที่กำลังเชื่อมคุณเข้ากับคนที่ถูกกำหนด